ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งแห่งเดิมได้มีพ่อหนุ่มรูปหล่อหัวเขียวคนเดิม เพิ่มเติมคือความหล่อกว่าเดิมเยอะ กำลังเดินใส่กางเกงขาสั้นไปเรื่อยๆเปื่อยๆในหมู่บ้านตามประสาชายโสดเหงาๆ ก่อนที่ในตอนนั้นเองนายเจมส์จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าของเขาบริเวณริมถนนนั้น มีผู้ชายมุงดูอะไรบางอย่างอยู่เป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าด้วยความสงสัยและต่อมเผือกของนายเจมส์เริ่มทำงาน จึงได้รีบเดินเข้าไปมุงดูกับชาวบ้านคนอื่นๆด้วยในทันที เล่เข้ามาจ้ะเล่เข้ามา วันนี้เรามีส้มมาขายที่หมู่บ้านของทุกท่านจ้า ส้มสดๆหวานๆอวบๆฉ่ำๆเก็บมาจากสวนกันเลยนะจ้า เชิญเข้ามาชม เชิญเข้ามาชิมกันได้เลยจ้า เพียงแค่สองโลร้อย สองโลร้อยเท่านั้นนะจ้า สองโลร้อยจ้า แล้วเมื่อนายเจมส์ไปยืนดู เขาก็ต้องสะดุดตาสะดุดใจเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งในชุดส้ม ที่แสนจะเซ็กซี่ขยี้ใจนายเจมส์เป็นอย่างมาก กำลังยืนเรียกลูกค้าอยู่ในชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ เพื่อเชื้อเชิญให้ลูกค้าเข้ามาซื้อส้ม เชิญเข้ามาจ้า เชิญเข้ามาจ้า มาชมมาดูการเต้นการโชว์ของน้องส้มเน็ตไอดอลสาว สายเซ็กซี่ขยี้ใจกันได้เลยนะจ๊ะ จะซื้อไม่ซื้อค่อยอุดหนุนกันทีหลังก็ได้จ้า เมื่อชายเจ้าของร้านขายส้มพูดจบ ดนตรีก็ดังขึ้น พร้อมกับน้องส้มเน็ตไอดอลสาวที่เริ่มเต้นเซ็กซี่ ขยี้หัวใจชายแบบยั่วๆบดๆ ในชุดสุดเซ็กซี่เพื่อเรียกลูกค้าก็ออกมาเต้นโชว์ลีลาเต็มที่ จนทำเอานายเจมส์ที่ยืนดูอยู่นั้น ถึงกับตาค้างกันเลยทีเดียว
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว
การเต้นจบลงแล้วนะคะ ยังไงพี่ๆก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนส้มกันด้วยนะคะ ส้มแค่สองโลร้อยเท่านั้นเองค่ะ รับประกัน หวานสดอร่อยจากสวนแน่ๆเลยค่ะ แหมแหมแหม แล้วถ้าพี่ซื้อส้มจะแถมแม่ค้าคนสวยด้วยหรือเปล่าจะกิ้วกิ้ว นายเจมส์พูดแซวแม่ค้าตามประสาชายหนุ่มหน้าหม้อ ก่อนที่แม่ค้าจะยิ้มและตอบกับนายเจมส์มาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นมิตรว่า ซื้อส้มไม่ได้แถมแม่ค้านะจ๊ะพี่ แต่ถ้าเกิดถูกใจแล้วก็ จะแถมให้ทั้งตัวและหัวใจไปเลยจ้ะ กิ้วกิ้วกิ้วว่าแต่คนสวย ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ พูดจาถูกใจพี่เจมส์สุดหล่อคนนี้จริงๆเลย น้องมีชื่อว่าส้มจ้ะ นายเจมส์ยืนคุยกับแม่ค้าอยู่สักพัก ก่อนที่บทสนทนาทั้งสองคนนั้น จะถูกขัดจังหวะ เพราะชายหนุ่มที่พูดออกไมค์ก่อนหน้านี้ที่กำลังบ่นทั้งสองคน ถามมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เกะกะหน้าร้านจริงๆเลยเว้ย จะซื้อบ่ซื้อส้มนะฮะ ถ้าบ่ซื้อก็รีบไสหัวไปเลยไป ขวางหูขวางตาอีหลีบักอันนี่ เมื่อนายเจมส์โดนคนขายดุ นายเจมส์จึงได้ซื้อส้มด้วยสองโลร้อย จะได้มีข้ออ้างในการยืนคุยกับแม่ค้าส้มต่ออยู่สักพัก นี่น้องส้มจ๊ะ ผู้ชายที่มาขายส้มด้วยกันน่ะ ใช่แฟนของน้องส้มหรือเปล่าจ๊ะ ดูเขาจะขี้หงุดหงิดจังเลยนะ อ๋อไม่ไม่ใช่หรอกจ้ะพี่ นั่นน่ะเพื่อนส้ม เป็นเพื่อนคบกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจ้า น้องส้มพูด ก่อนที่ทั้งสองคนจะคุยกันต่อได้ไม่นานนัก นายเจมส์ก็ต้องกลับบ้านไปก่อน เนื่องจากโดนสายตาที่กดดันของเพื่อนน้องส้มนั่นเอง แม่ นี่เจมส์ซื้อส้มมาฝาก
ปัดปัดปัดบักเจมส์นี่ข้าหูฝาดไปหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำหน้าอย่างเองนะเหรอซื้อของมาฝากข้าด้วย สงสัยวันนี้ฝนท่าจะตกลงมาหาใหญ่แล้วว่ะบักเจมส์เอ้ย
แม่ของเจมส์พูด และก็ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้นในคืนนั้นเอง ฝนก็จะตกลงมาหาใหญ่ตามที่แม่ของเจมส์พูดเป๊ะๆเลย ในคืนนั้นนายเจมส์ก็ได้นั่งกินเบียร์อยู่ใต้ถุนบ้าน ลำพังฟังเสียงฝนตกไปพลาง ช่างได้บรรยากาศในการกินเหล้ากินเบียร์เป็นอย่างมาก นายเจมส์ก็เลยเอาเบียร์มานั่งดื่มอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน พลางเปิดเพลงม่วนๆฟังไปพลาง โอ้ยมันคือมามวนแท้นอ เสียดายขาดคนรู้ใจมานั่งกึบนำเด้นี่ ในระหว่างที่นายเจมส์กำลังบ่นพึมพำกับตัวเองอยู่นั่นเอง เขาก็ได้มองออกไปที่หน้าบ้าน และบังเอิญเห็นเงาของใครบางคน เดินผ่านมาทางหน้าบ้านของนายเจมส์พอดี ซึ่งพอนายเจมส์จ้องมองดูดีๆแล้ว เขาก็พบว่า เงาของคนคนนั้นคือน้องส้มแม่ค้าขายส้มเมื่อช่วงบ่ายนี่นา แน่นอนว่านายเจมส์ไม่รอช้ารีบส่งเสียงเรียกถามแม่ค้าออกไปในทันที นี่น้องส้มจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะน่ะทำไมมาเดินตากฝนดึกๆดื่นๆแบบนี้ล่ะจ๊ะ น้องส้มหันมามองนายเจมส์ก่อนที่เธอจะบอกกับนายเจมส์ว่า รถเสียจ้ะพี่กลับบ้านไม่ได้เลย อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาหลบฝนในนี้ก่อนมา ไปยืนตากฝนแบบนั้น เดี๋ยวก็ป่วยเอานะจ๊ะ พี่อนุญาตให้ฉันเข้าไปในบ้านพี่ได้เหรอจ๊ะ แน่นอนสิจ๊ะ มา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  มานั่งหลบฝนกินน้ำกินท่าก่อนมา ยืนตากฝนแบบนั้น เดี๋ยวปอดก็บวมหมดหรอก น้องส้มจึงเดินเข้ามาหลบที่ใต้ถุนบ้านของนายเจมส์ ก่อนที่นายเจมส์จะสังเกตเห็นว่า ตามขา ตามแขนของน้องส้มมีรอยฟกช้ำนิดๆหน่อยๆ จึงได้ถามออกไปด้วยความสงสัยว่าไปโดนอะไรมา อ๋อ ตอนที่รถเสีย ส้มเดินหาคนช่วย ถนนมันลื่นนะจ๊ะพี่ ส้มก็เลยหกล้ม อ้าว แล้วเพื่อนอีกคนที่มาขายส้มด้วยกันล่ะจ๊ะไปไหน อ๋อ ส้มบอกให้พี่เขาเฝ้ารถเอาไว้นะจ๊ะ เมื่อได้ยินดังนั้นนายเจมส์จึงได้อาสาโทรไปตามช่างมาซ่อมรถให้กับน้องส้ม ตามจุดที่น้องส้มบอกว่ารถเสียแถวไหน ดังนั้นในระหว่างนี้นายเจมส์จึงบอกให้น้องส้มหลบฝนและพักอยู่ที่นี่ก่อนสักพัก เดี๋ยวถ้าซ่อมรถเสร็จนายเจมส์จะไปส่งเอง ในระหว่างนั้นนายเจมส์ก็คุยกับน้องส้มอยู่ที่ใต้ถุนบ้านอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งแม่ของนายเจมส์ที่นอนอยู่บนบ้านเกิดรู้สึกแปลกใจเพราะได้ยินเสียงลูกผู้ชายคุยกับใครก็ไม่รู้ ดึกดึกดื่นดื่นแม่ของนายเจมส์นั้นเลยได้ลงมาส่องดู ก่อนที่แม่ของนายเจมส์ที่ส่องดูนั้นจะถึงกับตกกระจายและรีบเข้าบ้านอย่างไวโดยไม่รอถามลูกชายก่อน
น้อยบักเจมเอ้ยบักเจมพาผีเข้าบ้านอีกแล้วนะบักปอบเอ้ย
ส่วนนายเจมส์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ก็ยังคุยกับน้องส้มต่ออย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยสักนิด ว่าแต่พี่เจมส์อยู่บ้านกับใครเหรอคะ พอดีเมื่อกี้ส้มเห็นเหมือนมีคนมาส่องดูเราจากตรงบันไดเลยอะค่ะ
อ๋อ แม่พี่เองนะจ๊ะ แกขี้สงสัยคงมาแอบส่องดูว่าพี่คุยกับใครนั่นแหละ
อ้าว ส้มเกรงใจจังเลยนี่ส้มมารบกวนพี่กับแม่ตอนดึกหรือเปล่าคะ
โดรบเกิงรบกวนอะไรกันจ๊ะ พี่เจมส์เต็มใจจ้า
ในระหว่างที่กำลังนั่งคุยกับน้องส้มอยู่นั้น ก็มีสายเรียกเข้ามาจากช่างซ่อมรถ นายเจมส์จึงได้รับสายและคุยกับช่างทันที
พี่ครับ ผมมาถึงตามที่พี่บอกแล้วนะครับ อ่ะ แล้วเป็นไงบ้าง พอซ่อมได้ไหมล่ะช่างซ่อม
ซ่อมอะไรอะพี่ ตำรวจอะเขามาลากรถไปแล้ว พอมาถึงนะก็เจอรถคว่ำอยู่ข้างทางเลยเรียกกู้ภัยมาช่วย นำร่างของผู้ประสบภัยออกมาจากรถ คนผู้ชายอะเจ้าหน้าที่พาไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วพี่ แต่คนผู้หญิงที่นั่งมาในรถด้วยนะเขาว่าตายคาที่เลยแหละพี่
ฮะ อะไรนะ ตายคาที่ มั่นใจนะว่าถูกคันน่ะ
โถพี่ แถวนี้มีรถอยู่คันเดียวไม่ผิดหรอกพี่ เมื่อนายเจมส์ได้ยินดังนั้น จึงรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาในทันที ก่อนที่เขาจะค่อยๆหันกลับไปมองที่ด้านหลังช้าๆ และภาพที่เขาเห็นก็ทำเอานายเจมส์ถึงกับตกกระใจเป็นอย่างมาก พอน้องส้มที่สวยและเคยน่ารักก่อนหน้านี้ ตอนนี้ใบหน้าเละและโชกไปด้วยเลือด จนทำเอานายเจมส์ตกใจเป็นอย่างมาก
พะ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 ผีนี่หว่า
ขอบคุณนะพี่ที่ช่วยฉัน
มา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 ไม่ไม่เป็นไรจ้า เพ่นแล้วจ้า พี่เจมส์คนนี้เพ่นแล้วจ้า
นายเจมส์พูด ก่อนที่จะรีบตาลีตาเหลือก วิ่งขึ้นบ้านของตัวเองและล็อกประตูบ้านแทบไม่ทัน
โธ่นี่เรานั่งคุยกับผีอยู่ทั้งคืนเลยเหรอวะเนี่ยพวกเจมส์ดีนะ ที่ยังไม่ชวนน้องส้มคนสวยขึ้นมาที่บ้าน ไม่งั้นตายบักคักเลยบักเจมส์เอ้ยบ่น่าเลย